สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่ขารบกวนฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยดีกว่านะคะพี่ขาองค์แรกจะเป็นตลับ อ่าหลวงปู่ทิมจ้ะ เป็นตลับไม้หลวงปู่ทิมนะคะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่ขาตามภาพเลยนะคะพี่จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะพี่ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากนะคะเขียนว่าหลวงปู่ทิมจะพี่นะคะ สภาพด้านในเดี๋ยวอ่าตรงฝาเนี่ยตรงปากตรงฝั่งที่เปิดจะมีโลแผ่นทองหนึ่งอันสองอันจ้ะพี่จะมีสองอันนะจ๊ะพี่จ๋านะคะตามภาพเลยนะจ๊ะพี่สภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้เลยจ้ะพี่เปิดมาสวยงามมากจ้ะจะเป็นสีผึ้งสีเหลืองจ้ะพี่จะเป็นสีผึ้งสีเหลืองนะจ๊ะพี่จ๋าด้านในจะมีพระอย่างที่เห็นเลยค่ะตลับนี้ขอไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ ตลับนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเนี่ยค่ะพี่จะมีพระแล้วก็มีลูกลูกไอ้ลูกสะกดหรือเปล่าแล้วก็จะมีอะไรนะอืมตะกรุด ตามภาพเลยนะคะพี่ตามภาพเลยนะคะอ่าชุดนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทภาพไม่ชัดแอดไลน์มาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะจ๊ะเป็นตลับไม้สีผึ้งของหลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่นะคะจะเป็นกล่องอย่างนี้นะคะพี่กล่องไม่เล็กมากกล่องใหญ่นะจ๊ะอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นช่อค่ะพี่จ๋าเป็นช่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่เป็นช่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขารู้สึกว่าจะมีอยู่ยี่สิบกว่าองค์ค่ะพี่ไม่แน่ใจว่าประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแต่หนูนับได้ยี่สิบห้าพอนับอีกทีได้ยี่สิบสี่พอนับอีกทีได้ยี่สิบห้าไม่รู้ว่ายี่สิบสี่หรือยี่สิบห้าค่ะพี่เนี่ยค่ะแต่เลยยี่สิบองค์แน่ค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ ช่อนี้จ้ะพี่ช่อนี้นะจ๊ะแม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยนะคะพี่ตรงกลางจะไม่มีนะจ๊ะตรงกลางจะไม่มีเพราะว่าแม่ค้าได้มาสภาพนี้นะจ๊ะตามภาพจ้ะพี่เนี่ยค่ะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้สนใจยังไงโทรหาหนูได้เลยค่ะพี่โทรหาแม่ค้าได้นะคะพี่ขาแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้จ้ะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะเป็นช่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่มีประมาณยี่สิบกว่าองค์นะคะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า แป๊บนึงจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงอ่าหลวงพ่อกวยค่ะพี่เป็นพระบูชาหลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะพี่สวยงามมากเลยค่ะพี่ขานะคะไว้ตั้งบูชานะคะแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะพี่นะคะเป็นพระบูชาหลวงพ่อกวยจ้ะพี่แป๊บนะจ๊ะ แป๊บนึงจ้ะพี่แป๊บเดียวจ้ะ เนี่ยจ้ะพี่เป็นพระบูชาหลวงพ่อกลวยเดี๋ยวปรับกล้องลงหน่อยดีกว่ามันเบอร์เบอร์ยังไงไม่รู้ นี่จ้ะ เป็นพระบูชาหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะพี่อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นพระบูชาหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะจ๊ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นเอ่อ ตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตก แล้วก็มีสายอย่างนี้จ้ะพี่ มีสายอย่างนี้นะคะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ มีสายอย่างนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ขานะคะตามภาพเลยนะคะพี่ตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตก หนึ่งพัน บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่ แป๊บนึง ส่วนอันนี้จะเป็นเบี้ยแก้พร้อมสายจ้ะพี่ อันนี้จะเป็นทำไมกล้องมันแปลกๆอย่างไรวันนี้แป๊บนึงค่ะพี่หนู อันนี้จะเป็นเบี้ยแก้จ้ะพี่เป็นเบี้ยแก้นะคะพี่เป็นเบี้ยแก้พร้อมสายเก่าๆอย่างนี้อันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทพอจ้ะ เนี่ยค่ะพี่จะมีให้เราใส่ไปอย่างนี้นะคะพี่เราก็แหย่เข้าไปอย่างนี้เลยนะคะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่ขาเบี้ยแก้นี้พร้อมสายนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นเบี้ยแก้พร้อมสายน่าจะเป็นข้อมือนะคะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุด อันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่มีสิบหกดอกเจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะพี่ ตะกรุดสิบหกดอกค่ะพี่ สิบหกดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ตามภาพนะคะสนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบดอกเล็กค่ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ นะคะพี่ เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบดอกเล็กนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อทบจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะจ๊ะ มีดหลวงพ่อกลวยเล่มนี้จ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่สภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะตามภาพเลยนะคะเพราะว่าแม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้จ้ะเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ้ะเป็นมีดหมอหลวงพ่อกลวยนะคะพี่แปดร้อยบาทจ้ะ ส่วนเล่มนี้จ้ะพี่เป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่แปดร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะพี่เป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ สภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะเป็นเล่มเล็กนะคะพี่อันนี้คือเล่มเล็กหนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะจ๊ะพี่ โอ้ย อันนี้แจ้งให้ทราบก่อนนะคะพี่จะมีตำหนิตรงนี้นะคะพี่แม่ค้าเพิ่งเห็นเมื่อกี้นะคะแม่ค้าเพิ่งเห็นเมื่อกี้ค่ะพี่ตรงปอกไปเนี่ยมันเหมือนมันจะหักหรือว่ายังไงไม่รู้แม่ค้าก็ไม่ทันได้สังเกตเห็นนะคะแม่ค้าเอามาอย่างนี้เลยค่ะพี่ อันนี้เอาอย่างนี้ค่ะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทพอจ้ะ เล่มนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทแต่ถามว่ามันมีปัญหาไหมมันมันก็ไม่ได้มีปัญหาหรอกค่ะพี่เพราะว่าถ้าเราใส่ไปมันก็ไม่ได้ว่ามีมีดเอ่อโผล่ออกมานะคะพี่ไม่ได้ว่ามีมีดโผล่ออกมานะคะพี่ขาโฟกัสยากมากเลยกล้องวันนี้ เอ่อมันไม่ได้ว่ามีมีดโผล่ออกมานะคะพี่ขาสนใจยังไงแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมอีกทีได้นะคะพี่นะคะขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทพอจ้ะสำหรับมีดพระขันเล่มนี้นะจ๊ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อ่าเรามาดูกันอีกเล่มหนึ่งจ้ะพี่อีกเล่มหนึ่งนะจ๊ะอีกเล่มหนึ่ง อีก อีกเล่มหนึ่งจ้ะพี่จะเป็นมีดของหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะพี่นะคะ จะเป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะจ๊ะเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะจ๊ะพี่นะคะตามภาพเลยนะคะแม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะเป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่จะเขียนว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะวัดท่าซุงนะคะจะเขียนว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจ้ะพี่ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าตามภาพเลยนะคะพี่สนใจยังไงภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆแอดไลน์หาหนูได้เลยนะคะที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะพี่ขาสำหรับมีดหลวงพ่อฤาษีลิงดำองค์นี้จ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นพระชัยจ้ะพี่พระชัยองค์นี้สวยงามมาก สวยงามจริงๆค่ะพี่ขานะคะได้มาสดๆร้อนๆเลยจ้ะพี่ตามภาพเลยนะคะองค์นี้ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่องค์นี้ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะพี่ขานะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาสำหรับพระชัยองค์นี้นะคะพี่พี่ดูความเก่าพี่ดูความเก่าก่อนนะคะพี่ขานะคะแม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้แหละค่ะพี่สนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์ค่ะพี่ด้านหลังจะเป็นยันอย่างนี้นะคะพี่แล้วก็มี ดูดิด้วยด้วยอ่าด้วยที่ความเก่าปกติรูมันเราจะเห็นทะลุกันแต่อันนี้ไม่เห็นทะลุแสดงว่าเก่าแน่เก่าเก่าเก่าจริงๆเลยนะเก่าไม่จกตานะคะพี่เนี่ยค่ะ หนึ่งพัน บาทจ้ะ พระชัยองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับพระชัยองค์นี้จ้า ส่วนอันนี้จ้ะพี่จะเป็นเบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มวัดนางในค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทองค์เล็กมีห่วงให้ด้วยค่ะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเบี้ยแก้พ่อนุ่มวัดนางในจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นศิวลีค่ะพี่ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่โต๊ะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ อ่าพระอยู่ในพลาสติกเวลามองแสงจะจะท้อนนะคะพี่จะมองยากนิดนึงนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทด้านหน้าจะเป็นศิวลีด้านหลังจะเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะพี่จ๋าจะเป็นพระหูยานค่ะพี่เป็นพระหูยานเป็นพระกุนะคะพี่ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะพี่สวยงามมากเลยค่ะพี่ขาองค์นี้ค่ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเป็นพระหูยานค่ะพี่ เป็นพระกุค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาไม่ทราบที่ค่ะพี่ขามีเชือกถักขั้นอย่างนี้นะคะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่เป็นพระปิดตาเชือกถักอย่างนี้นะคะอันนี้แม่ค้าก็เพิ่งได้มาค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาค่ะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ หนูเคยเห็นแต่ตะกรุดนะคะพี่เคยเอามาขายแต่ตะกรุดแต่วันนี้ได้รูปหล่อมาก็ยังตกใจเลยค่ะพี่ เนี่ยค่ะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตานะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อ่ะส่วนอันนี้จะเป็นพระเนื้อเมกสิทธิ์จ้ะพี่เป็นพิมพ์สองหน้านะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะ พระเนื้อเมกสิทธิ์พิมพ์สองหน้านี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ค่ะพี่หกร้อยบาทจ้ะมีรอยลงทองทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังนะคะพี่มีรอยจานด้วยนะคะองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาชีโบจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะ ปิดตาชีโบองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ปิดตาชีโบจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นด้านหน้าจะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อทาบด้านหลังจะเป็นสีพึ่งพ่อทาบนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับภาพถ่ายหลวงพ่อทาบด้านหลังจะเป็นสีพึ่งส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาสำหรับรูปหล่อโบราณเก่าๆองค์นี้นะจ๊ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อพรหมองค์นี้นะจ๊ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระยอดธงค่ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ พระยอดธงองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จจ้ะพี่สมเด็จด้านหลังจะเขียนว่าบุญนาคนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสมเด็จบุญนาคจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมด้านหลังจะฝังตะกรุดดอกเล็กๆอย่างนี้เรียงๆอย่างนี้นะคะหกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋าขุนแผนหลวงปู่ทิมด้านหลังฝังตะกรุดจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นขุนแผนเหมือนกันนะคะพี่ด้านหลังจะเป็นพระหน้าปกนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะ ด้านหลังจะเป็นพระหน้าปกนะคะพี่อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่เริ่มจับขอบอย่างนี้นะคะเริ่มจับขอบอย่างนี้เลยค่ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อจงองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้า ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นอ่าเหรียญจอบหลวงพ่อเงินจ้ะพี่เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ค่ะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นแหนบหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ค่ะเป็นแหนบของหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ตามภาพนะคะเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยค่ะ โอเคนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะคะพี่ถ้าภาพไม่ชัดยังไงค่ะพี่พี่ๆ add ไลน์หาหนูได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ อี พี นี้ถ้าพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะพี่ขา อี พี นี้มีแค่นี้ค่ะพี่สวัสดีค่ะ